นิทานเรื่อง เสือกับลูกเจี๊ยบผู้ฉลาด การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกมีเสือตัวหนึ่งชื่อว่า พี่เสือ มันหิวมากและมันเดินออกมาหาอาหาร จนพบกับลูกเจี๊ยบตัวน้อย ที่กำลังจิกหาเมล็ดพืชในทุ่ง พี่เสือยิ้มอย่างมีความสุขเพราะคิดว่ามื้อนี้ง่ายและอร่อยแน่นอน
เจ้าลูกเจี๊ยบตัวน้อย เจ้าคงรู้ว่าข้าเป็นนักล่า และวันนี้ข้าจะกินเจ้าเป็นอาหารกลางวัน
ลูกเจี๊ยบไม่ได้แสดงอาการกลัว แต่กลับมองเสือด้วยแววตาเจ้าเล่ห์
โอ้ พี่เสือ ข้าดีใจที่พี่มาหาข้า เพราะวันนี้ข้ามีเรื่องน่าสนใจจะบอก ข้าเป็นลูกเจี๊ยบวิเศษ ข้าสามารถทำให้พี่เสือบินได้
พี่เสือตกใจและตื่นเต้น มันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน
บินได้ เจ้าไม่ได้หลอกข้าหรอกหรือ
ลูกเจี๊ยบหัวเราะเบาๆ แล้วบอกให้พี่เสือยืนบนก้อนหินใหญ่ และบอกให้พี่เสือกางปีกแม้จะไม่มีปีกก็ตาม
แค่กางแขนแล้วกระโดดไป พี่เสือจะบินสูงสู่ท้องฟ้า
พี่เสือทำตามอย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง มันกระโดดจากก้อนหิน แต่แน่นอนว่าพี่เสือไม่ได้บิน มันตกลงไปในบ่อน้ำโคลนข้างล่าง ทำให้มันทั้งเปียกและเลอะไปหมด ลูกเจี๊ยบหัวเราะเสียงดังแล้วพูดว่า
ข้าบอกว่า พี่เสือจะบินได้ แต่ไม่ได้บอกว่าจะขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นะ
พี่เสือที่ทั้งเปียกและงงงวยสุดๆ พี่เสือสัญญาว่าจะไม่กินลูกเจี๊ยบ เพราะความฉลาดและความตลกของลูกเจี๊ยบจึงรอดจากการถูกจับของพี่เสือได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งความฉลาดและการคิดเร็ว ก็สามารถเอาชนะได้ แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนไร้ทางออกก็ตาม